สี่ชีวิต สี่ยุคสมัย หนึ่งอดีต
Wer war denn das?
Dieses Mädchen, wo die Mutter gestorben ist.
Sound of Falling เสียงรักข้ามศตวรรษ หนึ่งในดาวเด่นจากเทศกาลหนังเมืองคานส์ปีนี้ ผลงานจากผู้กำกับหญิงชาวเยอรมัน มาชาชิลินสกี้ ผู้คว้ารางวัล Jury Prize มาได้อย่างสมศักดิ์ศรี พร้อมเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์ทั่วโลก ว่าหนังเรื่องนี้ พาผู้ชมไปยังจุดที่ลึกที่สุดในจิตใจของตัวละคร ได้อย่างน่าทึ่ง
Wenn ich mein Bein heben will, dann kann ich es tun. Und wenn ich meinen Arm heben will, dann kann ich ihn heben. Doch wenn ich meinem Herzen befehle, dass es stehen bleiben soll, dann tut es das nicht. Es schlägt einfach weiter.
เรื่องราวของผู้หญิงสี่รุ่น แอลมา เอริกา แองเจลิกา และเลนกา ที่ต่างเติบโตในช่วงเวลาที่ต่างกัน แต่มีจุดร่วมเดียวกัน คือบ้านไร่หลังหนึ่ง ในแคว้นอัลมาร์ก ทางตอนเหนือของเยอรมนี พวกเธอแต่ละคนใช้ช่วงเวลาวัยเยาว์ของตัวเองในบ้านหลังนี้ โดยไม่รู้ว่าร่องรอยและแรงกระเพื่อมจากอดีตกำลังค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้งในชีวิตของพวกเธอ บ้านหลังหนึ่งจึงกลายเป็นจุดบรรจบของความทรงจำที่ยังไม่สงบ เสียงของอดีตยังคงดังอยู่ แม้ว่าเจ้าของเสียงจะจากไปนานแล้ว
Wenn ich versuche, mich an diesen einen Sommer zu erinnern, dann frage ich mich immer, was Nelly wohl zuletzt gesehen hat. Und ob mir irgendetwas hätte auffallen müssen.
จุดเริ่มต้นของ Sound of Falling ไม่ได้มาจากพล็อตหนัง แต่เริ่มต้นจากสถานที่จริง ที่ผู้กำกับมาชา และผู้ร่วมเขียนบทอย่างหลุยส์ปีเตอร์ ใช้เวลาช่วงฤดูร้อนในฟาร์มเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในแคว้นอัลมาร์ก ระหว่างที่พักอยู่ในบ้านหลังนั้น เธอพบกับภาพถ่ายเก่าแก่ของผู้หญิงสามคน จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เธอเลยเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าชีวิตของพวกเธอเป็นอย่างไรและเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้น คำถามเหล่านั้นกลายเป็นรากฐานของเรื่องราว ที่ทั้งงดงาม บาดลึก และหลอกหลอน
Dat it ook sonderbar, dat een wat weh doon deit, wat jo nich mehr da is.
ส่วนที่หนังได้รับคำชมอย่างสูง คืองานภาพของฟาเบียนแกมเปอร์ ที่มาพร้อมกับสไตล์การเคลื่อนกล้องที่นุ่มนวล ราวกับผู้ชมได้กลายเป็นพยานที่มองไม่เห็น คอยเฝ้ามองเหตุการณ์ในแต่ละยุคสมัย นำเสนออย่างละเมียดละไมเคียงคู่กับ sound design ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศโดยรอบของบ้าน โดยไม่ต้องพึ่งดนตรีประกอบ เปิดโอกาสให้ผู้ชมได้ลองเงี่ยหูฟังเรื่องราวจากอดีต
Mutti weiß Sachen, an die sie sich eigentlich gar nicht erinnern dürfte, weil sie selbst nicht dabei war, als sie passiert sind.
ซึมซับเรื่องราวสี่ยุคสี่สมัย จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึงปัจจุบัน ในแบบ non-linear ไม่ดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรง ตามความต้องการของผู้กำกับ ที่ต้องการให้ผู้ชมได้สัมผัสประสบการณ์ทางอารมณ์ มากกว่าการเล่าเรื่องแบบดั้งเดิม ผู้ชมไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกสิ่ง แต่จะได้รู้สึกเหมือนตัวละคร ที่สัมผัสอดีตโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร
Heet du doen?
Das ist Alma. Se süht ut wie du. Vielleicht is ja ihr Jeist in die überjohn.
สองนักแสดงสาวดาวรุ่ง ลีน่าเออร์เซนดาวสกี้ และเลนี่กีเซเลอร์ ต่างพูดถึงความท้าทายที่ต้องแสดงร่วมกับบ้าน และใช้ความทรงจำของสถานที่เป็นคู่เล่นหลักทางการแสดง ผลลัพธ์ที่ออกมาคือความละเอียดละออและเปราะบางอย่างถึงที่สุด
Wie lange man wohl glücklich spielen kann, ohne dass es jemand merkt?
แม้หัวใจของหนังจะอยู่ที่บาดแผลข้ามรุ่น แต่นักวิจารณ์หลายคนยังมองว่า หนังทำหน้าที่วิพากษ์สังคมปิตาธิปไตย ผู้หญิงในทุกยุค ต่างเผชิญหน้าการกดขี่ ถูกจำกัด ถูกละเมิด และถูกทำให้เงียบเสียง โดยโครงสร้างทางสังคมที่ฝังลึก ซึ่งหนังเรื่องนี้สะท้อนออกมาได้อย่างมีชั้นเชิง
Wenn ich meinem Herzen befehle, dass es stehen bleiben soll, würde es jetzt aufhören zu schlagen? Wenn ich es wirklich, wirklich wollen würde. Jetzt.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราเนี่ยครับว่า คุณรู้จักอดีตของบ้านตัวเองดีแค่ไหน ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกดซับ กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just Do It พิมพ์จลีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย